ชุดเสื้อผ้าบาติกที่สวยงามทั้งเสื้อผู้ชายและผู้หญิง เป็นงานฝีมือจากกลุ่มผ้าบาติกอันฮามีน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ที่มีลวดลายโบราณและทันสมัย เฉพาะแบบอิสลามตามชื่ออันฮามีน ทำให้ผ้าบาติกอันฮามีน ได้รับความนิยม มีชื่อเสียงและมียอดขายไปทั่วประเทศ เงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นอกจากที่จะต่อยอดเพื่อที่จะทำให้กลุ่มผ้าบาติกกลุ่มอันอามีนที่จังหวัดนราธิวาสสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มนะคะแล้วก็การที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ๆแล้วนะคะ นี่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญด้วยนะคะ ที่จะทำให้ชุมชนนั้นนะคะ มีทั้งต้นทุนและมีกำลังใจที่จะสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับชุมชนกลับคืนมาด้วยค่ะ ผ้าบาติกวาดมือกลายเป็นอัตลักษณ์ของผ้าบาติกอันฮามีน ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น เช่นลายใบไม้สีทอง ที่พบในเทือกเขาบูโด จังหวัดนราธิวาส ประกอบกับความคิดสร้างสรรค์ของผู้วาดที่ไม่ต่างจากศิลปิน ที่ต้องประดิษฐ์ลวดลายออกมาบนผืนผ้า และกลายเป็นลายผ้าบาติกที่แตกต่างจากที่อื่น กลายเป็นความสำเร็จของกลุ่มผ้าบาติกอันฮามีน
ค่ะทางกลุ่มก็ส่วนใหญ่ที่ผลิตก็จะเป็นสินค้า อนุรักษ์ลายโบราณก็คือใช้เส้นเทียนซะส่วนใหญ่นะคะก็เขียนมือค่ะแล้วก็เทคนิค ที่เราทำ เพื่อให้ทันสมัยก็จะเป็นลาย paint alginate นะคะเพราะ alginate นี่ก็คือทำให้สีมันข้นก็คือลดต้นทุนในการใช้เทียนนะคะไม่ใช้เทียนเลยก็ใช้ตัวสีกับสีเลยมา paint สีให้มันสำเร็จออกมาเลยค่ะนั่นคือสมัยใหม่อะค่ะ
การได้รับสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทำให้กลุ่มผ้าบาติกอันฮามีน ได้นำมาต่อยอดสนับสนุนให้คนในชุมชนทั้งหญิงและชาย ได้มาร่วมกัน จนสร้างรายได้ให้กับชุมชน และได้ร่วมในกลุ่มสินค้าโอท็อปกับกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย สามารถเพิ่มมูลค่าการขายได้มากขึ้น
ก็คือการเปลี่ยนแปลงของสมาชิกเรานะคะ จากเมื่อก่อนอ่ะเขาแบบทำวันหนึ่งบางทีก็หยุดบางทีก็ทำอะค่ะเพราะว่าการตลาด ไม่เยอะแต่ณตอนนี้ค่ะเราทำทุกวันนะคะผลิตคือวันหยุดคือวันเดียวคือวันศุกร์นะคะก็คือจะผลิตตัวสินค้า เข้าร้านนะคะให้มีความหลากหลายแล้วก็ทำตัวสต็อกเพื่อไปออกบูธงานอีเวนต์ต่างๆที่ เขาได้คัดเลือกเราไปขายอะค่ะ
กลุ่มผ้าบาติกอันฮามีนได้รับรางวัลในการพัฒนาต่อยอดอาชีพ จากโครงการตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ ในการสร้างการรับรู้กลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในปี 2567 จากความสำเร็จที่ต่อยอดการขายผ่านช่องทางออนไลน์ อย่างเช่น จาก Facebook Page ร้านอันฮามีนบาติก ผ้าบาติกคอลเลกชันคุณภาพดีงานฝีมือ ซึ่งมีผู้ติดตามและเห็นงานฝีมือที่สวยงาม จนเพิ่มยอดขายได้เป็นจำนวนมาก
ก็คือทางด้านการตลาดเนี่ยทางร้านทางกลุ่มของเราก็มีจำหน่ายหน้าร้านนะคะที่เมืองนราธิวาสนะคะก็จะมีการออกอีเวนต์ออกบูธต่างๆค่ะอย่างเช่นของหน่วยงานราชการที่จัดก็คือ OTOP City OTOP Mid-Year OTOP ศิลปาชีพ OTOP To the Town ก็ OTOP ภูมิภาคก็ส่วนใหญ่เราก็ถูกคัดเลือกแล้วก็ทางร้านก็มี TikTok จำหน่ายซะส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะคะของร้านนะคะมีจำหน่ายทาง TikTok อะค่ะแล้วก็ทาง Facebook อะค่ะแล้วก็ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยค่ะ
กลุ่มผ้าบาติกอันฮามีนขอบคุณรัฐบาลที่ริเริ่มนโยบายกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มาตั้งแต่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2555 จนปัจจุบันที่รัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ประกาศเป็นนโยบายรัฐบาลที่จะสนับสนุนบทบาทสตรี ในฐานะนายกรัฐมนตรีหญิง ที่จะสร้างความหวังให้กับสตรีไทยทั่วประเทศ ได้มีโอกาสในการสร้างงานสร้างรายได้และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะทางกลุ่มก็ขอขอบคุณทาง พัฒนาบทบาทสตรีค่ะที่ให้โอกาสในครั้งนี้นะคะ ได้ข้าวของกองทุนบทบาทสตรีของกรมการพัฒนาชุมชนทำให้ชาวบ้านมีงานทำมาค่ะมีรายได้แล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงกับการอาชีพค่ะมีรายได้ตลอดค่ะ
สตรีที่สนใจสามารถสมัครเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และรวมกลุ่มเพื่อขอรับเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน สร้างอาชีพ สร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวอย่างที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผ้าบาติกอันฮามีน จังหวัดนราธิวาส ทัปนี อศรีชัย The Reporters รายงาน